ตัว M เนี่ยอันนี้ M เนาะ
เมื่อกี้เห็นพี่ผู้ชายมา
เอามาแล้วเหรอ
เออ
ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วพี่ผู้หญิงอ่ะ
ยังไม่เห็น อิ่มเรียบร้อย ได้ละ
ปกติจะมาเสาร์อาทิตย์ครั้งเขาที่แล้วมาเสาร์อาทิตย์
เหรอฮะ
ครั้งนี้พอดีหยุด
อ่าใช่ใช่
หลายวันก็เลยมา
อ๋อ ที่อยู่แถวนี้เหรอ
อืม
นู่นนะฮะอยู่ ไอ เสรีไทย
<laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะเสรีไทยบางกะปิ
อ๋ออยู่ที่ไทยนะฮะ
มาทำวงแหวน
อืม
ครับ โอ้ปกติที่ service ที่
เฟรมโคโมลี่
ทำยังไม่ทำร้านไหนอะทำร้านนี้แต่ service เลย
ยังไม่เคย service เลย
เหรอ
ไอเสือหมอบเสืออะไรเนี่ยนะ
ใช่
ก็คือซื้อมาผมก็ทำเองตั้งเอง
อ๋อฮะ
แต่ว่ายังไม่ได้ทำใหญ่นะ
นะฮะ
ทำแบบ
ยังไม่ได้แบบถึงขนาดเปลี่ยนโซ่เปลี่ยนอะไรก็ยังไม่ได้ทำใหญ่
เนี่ยทำแบบลูกทุ่งนะ
แต่ว่าตั้งผมก็ตั้งเองเอาสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะมาเยี่ยมมาเยี่ยมร้าน
ตั้งโซ่ตั้งอะไรถ้าพวกตั้งเกียร์ผมก็
<laughs> มาเยี่ยม
รถอันนั้น
ตั้งเอง
ใช่ใช่
สีสวยมากเลยเนาะ
อ๋อ
มิ้นใช่
รถทับใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะรถทับ พอดีเอาเล็กๆมาเพราะมันใส่ท้ายรถ
มัน เพิ่งมาตีตลาด
เหรอฮะ
มันก็เลยทำสีมาดึงดูดใจก็เลย
ใช่ สีมันเหลืองนะ
สีมันเหลื่อมๆลุ้งๆเลย
เหลี่ยมใช่
เด็กๆใช้ไงให้
อันนี้เป็นลุ้งอันนี้เป็นน้ำเงิน
อ่า
เนี่ยสีมันจะเหลื่อมเหมือนกัน อันนี้มันจะเป็นสีลุ้งสีพิเศษเขาเรียกสี
ดีนะอ่า ก่อนที่รถใช่ รถมันเงา
นี่เงาวับเลย เพราะขึ้นตอนขึ้นแสงโดนขอบแสงเนี่ยเห็นว่าฟับฟับฟับเลย
ใช่
แล้วก็มันเบา
จะรูใช่ไหม
อลูมิทั้งคันเลย ทั้งข้างหน้าข้างหลัง เหยียบหน้าก็อลู
114แต่ต้อง116ก็มีเนาะ16ก็มี
16มันตก 15,900 อันนี้14มัน 18,900 20 นิ้วก็มี ก็สีเนี่ย เบาขึ้นรถง่ายดี ไม่เหมาะผมที่นี่ที่ นะตัวเนี้ย
เออ แบบออกวินเทจเนาะสวยดี
ใช่นี่แหละ
อย่างนี้หายากนะบางทีที่เขาถามอ่ะซื้อที่ไหนเรา
ใช่ เนี่ยที่เนี่ยมี
เออที่เนี่ยมีใช่หายากนะบางทีไม่ค่อยเจอ
สดสวย
ใช้แล้วมันจะออกเก๋ๆดีอะแบบทัวริงเออ
ใช่
แต่สีอันนี้ไม่เคยเห็นเลยสีเขียว <laughs> เรามีสีใบของเรามันเป็นลายๆอันนี้เป็นหนังนะหนังแท้
เรามีอยู่4 ใบ
เนี่ยดูดิมีแว่นตาเรดบู เฮ้ยเท่เลยอ่ะ
ไหนเนี่ย
เออเนี่ยยี่ห้อเรดบู
อ๋อ
เออเป็นแว่นตาน่ะ
นี่2,800นะ
<laughs> เก๋เลย
นี่ 3,000
เออ เท่มาก โอ้
เบา
เบาใช่ไหม
มันดูทนนี่วัสดุมันพับได้นะ
เหรอคะ ฮะ
วัสดุมันพับได้นะมันแบบยืดหยุ่นได้นะ
อ๋อเหรอ
อืม
เนี่ย
อ๋อ
โอ้โห
เออเท่เพิ่งไม่เหมือนเพิ่งเห็นนะคะที่แล้วไม่เห็นอ่ะ อ๋อค่ะค่ะ
โอเคนะ
ดี ดีจังเท่เลย
เป็นยาง
เออ อย่างนี้แบบเหมาะไปเนาะไปปั่น เที่ยวปั่นทัวริง
ยางไม่
มีนาฬิกาวัด เหมือนของเยอะขึ้นวะเนี่ย
ใช่
หรือเปล่า เหมือนของมีเยอะขึ้นอ่ะ
โอ้เฟรมต่ำ
อุ้ยอันนี้เบามากเลยอ่ะ
อลูมิเนียม
โอ้เบาจัง โอ้เบามากเบามาก อันนี้เฟรม
เฟรมสวยๆ
อ๋อคมโคเฮ้ยโค กางเกงเหรอ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
เออ
อันนี้มาเอาเสื้อตัว
มา
อ๋อ
หนึ่ง
ค่ะ
ว่าจะมาเอาลายอะไรเนี่ย
พอดี
ลายอะไรนะ ลายอวกาศ
อ๋อไซส์อะไรอะคะ
มันไม่มีหมดแล้ว
ที่ลูกชายใช้ รู้สึกจะไม่มีละน่าจะหมด
อ๋อ
ไม่เห็นเลย
แล้วเพราะว่ามันหลายเดือนแล้ว
ค่ะ
แต่ว่ามีรู้สึกจะมีลายใหม่มา
ค่ะใช่ค่ะ
แต่ลายนี้แทน
นี่ก็เลยเอาลายซิมสัน
อ๋อค่ะ
ลายนี้แทน
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ค่ะไปซื้อของเหรอคะไปเลือกของ
ค่ะพอดีนิดเดียวค่ะไปแค่บิ๊กซีนี่เอง
อ๋อ
ของหมดนิดหน่อย
ค่ะอ๋อ <laughs> สบายดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะไม่ได้มาหลายเดือนก็เลยวันนี้มาวันหยุดเนาะก็เลยมาปั่นที่นี่บ้าง เอารถ
ปกติปั่นที่ไหนล่ะคะ
คะ
ปกติปั่น
ไปสกายเลนน่ะ
อ๋อเดี๋ยวสิ้นเดือนมันจะมีมาตัวหกเกียร์นะคะ
มีเหรอมีมาที่
อ๋
จะมีมา
นี่สกายซิตี้
อ
มีสามเกียร์แล้วค่ะแต่ของเราขายไปจนหมดแล้ว
อ๋อเมื่อกี้พอดีน้องเขาแนะนำบอกว่าอันนี้มันเป็นรุ่นแรกรุ่นต้นๆ
อ๋อ สามเกียร์เท่าไหร่
อ๋อ
สามเกียร์15,900ค่ะ
แล้วหกเกียร์
หนึ่งหมื่น
189
อ๋อโอ้ก็ราคาดีมากเลยนะ
อ๋อ
ราคาดีมากขายดีค่ะ
ถ้า น่าสนเนาะ
ค่ะขาย
ขายดี
แล้วก็มัน
ดีใช่ไหมคะอ๋อค่ะ
บอกอย่างนั้น
วัสดุได้เลย
ได้เลยมันเหมือนมากค่ะ
อืม
แล้วก็หกเกียร์ด้วยเหมือนกัน
โอ้เยี่ยมเลยเนาะปั่นบายปั่นสบาย
เป็นทางเลือกเนาะเป็นทางเลือกให้
มีทางเลือกเพิ่ม
แฮนด์ตรงด้วยค่ะที่จะมาสิ้นเดือนนี้เป็นแฮนด์ตรง
ค่ะ อ๋อเป็นแฮนด์ตรง แฮนด์ตรง
เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยว
เดี๋ยวไว้มี
นะคะมาลอง
มาอีก
โอกาสจะมาเยี่ยม
จะได้เห็นวันค่ะขอบคุณค่ะวันที่
ได้ค่ะได้ค่ะ
โอ้นี่แหละ
ก็จะมา
นี่แหละจักรยานนี่
อะไร
ค่ะวางในรถค่ะ
วางเลย
คือยังไงนะ
วางแล้วก็ถอดล้อหน้า
วางเลยไง นี่ไงถอดล้อหน้าใส่
อ๋อ
วางในรถเก๋งรถตู้รถอะไรพวก้
ได
อะไรนะพวกรถ
อ่าอ่าอืม
SUV อ่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
วางเลยไง
อ๋อเหรอ
วางแล้วก็อะไรทับไว้ก็ได้หรืออะไรก็ได้หรือว่าวางไว้หลังเบาะเงี้ยวางไว้เงี้ย
อืม อื
แล้วก็ถอด
ม
ล้อหน้าสักไว้ตั้งได้เลยไง หรือหลังรถกระบะก็ได้
อ๋อ
ตั้งเลย
แต่ว่ามันคือมันไม่ล้มแน่ๆแต่ว่ามันมี
อืม มัน
มันไม่ล้มแต่มันจะอาจจะไหล
โอกา สสไลด์นะคะ
เลื่อนเลื่อน
เราหาอะไรล็อกไว้หน่อย
สไลด์ อ่าค่ะอ่า
เออ เนี่ยสะดวก
อ๋อสะดวกดีเออเข้าท่าเอ๊ะ เออ
คือถ้ามีแผ่นไม้อัดเนี่ยเอาอันนี้ยึดได้เลยยึดกับแผ่นไม้อัดไว้ได้เลย
อืมค่ะเออ
หรือว่าวางที่บ้านก็ได้
อืม
ตั้งไว้
ค่ะ
แล้วก็ถอดล้อหน้าออกแล้วก็วาง
อาแล้วก็วางใช่ไหมอืมๆๆเข้าท่าเข้าท่าเออ
ประหยัดพื้นที่ไง อืม เท่าไหร่เนี่ยโอเคเลยนะเนี่ย
อ๋อ 900โอเค
900
900เองนะ
เป็นสเตนเลสค่ะ
อืมเป็นสเตนเลส
อันนี้ไซส์เสือหมอบใช่ไหม
มันได้หมดแล้วค่ะเพราะว่ามันถอดตะเกียบใช่ใช่ใช่
เสือหมอบเสือภูเขา แต่ว่ารถพวกรถพับไม่ได้ เพราะรถพับมันจะสั้นมันจะแคบแบบนี้
เออ เพราะมันลอยใช่ไหมคะ
ใช่
เฮ้ยแต่ก็เท่ากับเสือหมอบนะคะเสือหมอบก็ลอยนะคะ
อืม
ก็ได้
เสือหมอบเสือภูเขาได้อ๋อนี่ว่าอะไรเนี่ย
อืม อ๋อเหรอเออ
นี่ไงแหลกอย่างนี้ก็มี
ว้าวโอเคไก่
อันนี้เขาอันนี้ได้ ใส่ได้สองคันเลย นี่คันหนึ่งนี่คันหนึ่ง
ข้างหน้าข้างหลังกว่าพี่
ใช่
ฮะ
ถอดล้อหลังกับ
อันนี้ได้หน้า
ถอดล้อ
หน้าหลัง
อ๋อล้อหลังเหรอ
ใช่ครับ
เออแล้วก็ว่าเอ๊ะมันน่าจะร้อนหน้าหลัง
อ๋อหน้าหลัง นึกว่าสองคันคันหนึ่งคันหนึ่งต่ำคันหนึ่งสูง
อ๋อไม่ค่ะนี่ล้อหน้าล้อ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะ
สองคันมีอยู่ตรงผนังด้านนี้ค่ะ ตรงที่ ตรงก้น
สองคันจะเป็นนี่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 
อืม
ตรงนี้
เข้าใจออกแบบ
นี่นี่ตรงนี้ก็เอาตัวนี้ไปใส่ใช่นี่แหละสองคันไปตรงนี้แหละ
อ๋อนี่สองคันอ๋อนี่ไง สองคันจะเป็นอย่างนี้วาง
อ๋อ
คือเขาลักษณะไม่ต้องยึดติดไงวางตรงไหนก็ได้
ค่ะอาๆวางอืมอ๋อถอดผ้าหน้าหลัง
แบบถอดล้อหน้าล้อหลัง แยกออกไป
เนี่ยอันเนี้ยสองเอ๊ะอันนี้ก็ล้อหน้าล้อหลังมั้ง
ใช่ใช่ครับอันนั้นเฟรมยาว
อ๋อยาวอันนี้คือยาวตั้ง
ทำในสไตล์ว่าไม่ต้องเจาะยึด
ใช่ๆอา
สามารถเอาไปไหนก็ได้ แล้วก็ไปตั้งไว้
บางคนเขาจะแยกล้อแยกอะไรใส่กระเป๋าไง
อ๋อ ค่ะ
เนี่ยดูเนี่ยเห็นปะ
อ๋อแยกล้อใส่กระเป๋าอืม
ปัด
เนี่ย
ๆเออ
มันจะมีล้อหลายชุดอะไรเงี้ย
เออเข้าท่าดีนะ
เออ
ปัด
ดูดิเออ
เออพกมันเอาไว้ง่ายดีสะดวก
เอาไว้พกไง
ค่ะ
เสร็จปุ๊บตอนไปถึงปุ๊บก็ถอดล้อแล้ววางเลย
อืมๆเออเออสะดวกดีอะ
อ๋อตกลงจะทำใช่ไหม
ถูกดิ
เนาะเออ
ไปโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยวาง
เออเนาะตั้งใจทำเองทั้งเรือนใช่ไหมคะ
อืม
นอกสถานที่เนาะ
นอกสถานที่
อ่าแล้วก็จะมา
ถอดล้อหน้าวางไว้
อ๋อเข้าท่าแฮะ
โอ้นี่ มีหลายอย่างหลายอันมาก
เอ๊ยไม่เคยเห็นหรือว่าเราไม่เคยสังเกต <laughs> ไม่เคยสังเกต
ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นเลย เนี่ยอย่างเงี้ยเห็นปะ
อืม เออใช่ๆ
เบาด้วย
เฮ้ยทำไมเบาจังเลยอะ
เนี่ย800 บาทเอง
อ๋อ
พกเนี่ย
เฮ้ยแต่มัน
ง่ายนะพกไปเนี่ย
เออแต่มันเบาจังเลย
พกติดรถไปตอนเราเอาขึ้นโรงแรม
เออๆใช่ๆเราก็ไปตั้งได้ไงเออ
ก็ไปวางในห้อง อืม ถอดล้อหน้าออก
อืม เออเข้าท่าเนาะ
อุปกรณ์
ได้ค่ะ
โอเค
เป็น touring เนาะเป็นเน้น touring เน้นจักรยาน touring พาไปเที่ยว นั่นแหละเพราะว่าตอนเขา
นี่
ค่ะ
ไป touring ที่ไหนแล้วเขา
ค่ะแต่ว่าจริงๆแล้ว
ใช่ๆเออแวะเนาะ
ไปแวะนอน
เนี่ย
ใช่
แล้วก็แทนที่
รถใหญ่เลยก็ใช้อะไรเนาะ
มันไม่มี stand นะจอดพิงยากก็เลยหนีไปเลย
เออ
ง่ายเลย
มีรถที่เด็กสูงสัก
เฟรมสวยนะ
ประมาณนั้นนะคะก็คือเรามีรถเด็กใช่ไหมคะแล้วก็มีรถผู้ใหญ่ทีนี้
โอ้โฮเต็ม
รถเด็กเนี่ยต้องโอเคสูง
เนี่ยฟังเสียงสเตอร์
เฟรมเยอะมาก
แล้วก็บอกว่า40แบบไม่เกิน150เนี่ยก็ยังพอได้แต่ถ้า150 แล้วก็ยิ่งจะเล็กไปหน่อย
อันนี้นะ
อืมเสียง
ก็อาจจะ รถผู้ใหญ่หรือว่า
โอ้โหเสียงดี
ออกเที่ยว
เนี่ยเป็นรถ touring
โอ้ รถทัวริง
แต่ก็มาดู
เนี่ยอันนี้ก็ touring เป็นเฟรมโคเวอรี่โคโมชั่น
ค่ะ อ๋อได้ได้เลือกได้
อ๋อ
มาก็แล้วก็ราคาเดียวกันเข้ามาดูก่อนก็ได้ว่าคิดว่าคันแบบไหนโอเคก็ค่อยเข้ามา
โอเค เยี่ยมของเยอะดิ ดูแล้วเพลินๆเนาะ
คันนี้เป็นสายพาน
ค่ะคุณลูกค้า
ใช่ก็เป็นสายพานเหมือนกันข้างล่างเป็นสายพาน
อ๋อคุณลูกค้ามาเคยมาไหมคะ
ใช่
โอ้
อ๋อแต่ว่าคุณลูกค้าจะมาสักกี่โมงอ๋อ
อืม
ค่ะมากี่โมงคะ อ๋อ9
ดูเฟืองมันดิ
เออ
อ๋อ ได
นี่ใส่คีได้ด้วย
้
ธรรมดาก็ได้คีก็ได้
ช่วงเช้าและช่วงเย็น
อ๋อได้สองด้านเลยเนาะ
ลูกค้าจะเยอะมาก
ใช่
เออแปลกดี
ก็
เนี่ย
ว้าวสุดยอด
ถ้าโฟยูมันอยากได้เนี่ยให้ซื้ออย่าง
มันมี
เออ
รถเด็กมันไม่ได้มีหลายคันมันก็มี
เงี้ยไปใส่ไอ้อย่างเงี้ยเป็นรองเท้า
อ๋อ
ประมาณ
ปกติ
ค่ะเออเออ
แล้วก็ทางนี้ใส่คี
ห้าหกคันอะไรประมาณเนี้ยค่ะทีนี้
โอ้เจ๋งอ่ะ
นะ
ถ้าคุณลูกค้าสามารถมาเร็วก่อนได้เนี่ยจะดีมากเลยเพราะว่า
โอ้ ของอะไรอ่ะ
เราก็ไม่แน่ใจว่ามันหมดหรือเปล่า
เนี่ยดูเฟือง เฟืองสำหรับเนี่ย
เพราะว่าเราไม่ได้ให้รอนะคะลูกค้าเพราะว่า
ใส่
เฟืองสวยจังเนาะเป็น
จะลองมา
อืม
สายพานเนาะ
ก็มาอะไรอย่างเงี้ยต้องก็เลย
เกียร์ดู
แจ้งไว้ก่อนแล้วเดี๋ยว
มีมอเตอร์
ลูกค้าบอกเออไม่เห็นบอกเลยอะไรเงี้ย
อืม
อธิบายให้ฟังไว้ก่อนว่า
โอ้
สวยงาม
ถ้าเกิดมาเราให้บัตร 2 ชั่วโมงนะคะ
ผมงานดีมาก
งานดีเขาเรียกว่างานละเอียด
50บาท ถ้ามาได้เร็วก็มาเลยแล้วก็
คันแล้วรู้สึกเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าแสนเท่าไหร่นะ
เพราะมันเอ้ยแดดมันร้อนอยู่ก็เช่าไปก่อนแล้ว
แสนก็
แสน
ก็ล็อกไว้ละ
หลักแสน
แสนต้นแสนต้นต้น
ใช่ไหมคะแล้วเราก็นั่งเล่น
<laughs> อะไรสักอย่างเนี่ยเมื่อกี้
เนี่ยมีเนี่ยอ่าไม่มี
กิน น้ำอะไรก็ได้แล้วก็ค่อยออกตอน10
อืมเมื่อกี้เขาบอกราคาอยู่
โมง
พับทางนี้ เบี่ยง
เป็นพับเบี่ยงเข้าไป
คือเคยมีเคส
ตรงนี้เป็นลูก
พับ
แบบนี้
รอบ
สไตล์
แล้วคน
เนี่ย
ล้อพับเข้าไปข้างหน้า
ที่ยืนรออ่ะเขาจะแบบ
อันเนี้ย
คือตั้มอะไม่มีปัญหา
คล้ายๆบอมตัน
เออ
ตั้มเข้าใจลูกค้านะว่าเออเราถึงไปแน่เราเสียตังค์เราไม่เที่ยวแน่
ดูแข็งแรงเนาะ <laughs> แข็งแรงมาก
แต่ว่า เวลาที่รถที่ลูกค้าจองเราเรียงคือเราเคยทำแบบนี้แล้วอะ
แข็งแรงแข็งแรง
เรียงอยู่โดยที่ลูกคนที่จ่ายตังค์ยังไม่มา
สวยงาม
คนที่ยืนรอเนี่ยเขาก็จะกดดันมากเลย
ดูแบบ มีคุณค่า
ว่า ทำไมไม่ไปมา
โอ้โหเสียง
เราก็บอกว่า
อันนี้เขามาทำ
จองแล้วจองได้เลยเขาก็แบบ
ล้างเรียบร้อยเลยนะสะอาดเลยอะ
เขาตกใจเราเคยทำแบบนั้นมา
นี่เราล้าง300 เขาล้างโซ่ล้าง
เราก็เลยเออสถานการณ์
อืมล้าง
เออ
บอกแจกว่ามาก็แล้วไป
สะอาดเลยอะ
ใช่
แล้วไปแล้วไปอย่างเงี้ย
นะ 300 บาทสะอาดเลยอะ
ต้องเข้าใจลูกค้านะต้อง
แล้วก็เขาเรียกเคลือบสีเคลือบเงาให้
เพราะว่ามันเป็นที่มันแบบเราเคยได้พยายามทำแบบที่คุณลูกค้าแนะนำแต่ว่ามันไม่ค่อย
แวบเลยอะ เนาะ เนี่ย
work สำหรับสถานการณ์
ดีเลย โอเคไป
แต่ว่าถ้าวัน
ไปเลยค่ะ
กำลังเซอร์วิสอยู่
นี้มันไม่ใช่
กำลัง service
คิดว่าดูแล้วคิดว่าน่าจะเพราะว่า
ไปละคุณต้นช่างมาใหม่
บอกแค่รู้ว่าแต่ละวัน
เขาบอกว่าพี่เขาทำอยู่แต่ก่อนร้านของ
ก็ ต้อง
เป็นดาราต่อนันทวัฒน์ แล้วเขาก็ออกมาทำที่นี่
อืม
ที่ Happy Bike ไปละ
อะไรจะได้ยังไง ต้องภูมิใจอะไร
ขอบคุณนะคะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ได้
สวัสดีค่ะ
ได้ เดี๋ยวถ้าไม่มีจริงๆลูกค้าจะมาหาได้
เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะมา ค่อยมารีวิวใหม่ ขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ เรามีรถเล็ก เด็กได้หัวมัน